ไอ้คนไม่น่าคบ หัวเกาะคอชั่น ไม่รู้อะไรเลยแสดงว่าเขาไม่เล่าอะไรให้ฟังเลยนะ ไม่อยากจะบ่นใครจริงๆเลยแต่ว่าเสียดายความรู้ เสียดายความรู้ เสียดายหน้าตาเหมือนจะ ฉลาดแต่จริงๆก็ฉลาดอยู่แต่มันเสียอย่างเดียวมันแกมโกงไปด้วย ไอ้คนประเภทนี้ไม่น่าไว้ใจ เข้าใจอยู่บ่ ต่อหน้าเราพี่ทำงานพี่รับหลังโทรหาฝั่งตรงข้ามไอ้น่าไว้ใจ ไอ้ ไอ้อามา ไอ้น่าไว้ใจ แหมมองบนตาเล็กๆไปไม่น่าไว้ใจ ตัวเองอะน่าไว้ใจเหลือเกินจัดจะ พี่อย่างงี้อย่างงี้นะ วางสายจากลูกความปั๊บปั๊บ ต่อสายถึงฝ่ายตรงข้ามลูกความปั๊บ โอ้โห ไอตัวเงินตัวทอง แม่ อย่าให้พูดนี่น้อย กินยำมาวันเนี้ย กินยำมา เอาอะไรอีกมีแต่คนโง่อ่ะที่จ้างมึงนะเข้าใจหรือเปล่า มันมีอยู่คนโง่คนหนึ่งอ่ะที่จ้างมึงอยู่นะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
คนที่บอกว่า เราพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ประมาณนี้หรือเปล่า เขาบอกเราทำอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์เราพูดอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ คนที่แบบไม่ค่อยมีสมองก็จะแบบนี้แหละ การที่เราอยู่ในโซเชียล ทำช่อง YouTube เพื่ออะไรทุกคน อย่างหนึ่งก็คือเพื่อมีเพื่อนเยอะๆเพื่อรู้จักคนเยอะขึ้นมีประโยชน์ไหมมี แล้วก็อันที่สองเป็นไงคะ มีรายได้เข้ากระเป๋าตัวเองมีประโยชน์ไหมมี นี่ ใครที่พูดให้ป้าให้มาฟังนะ เวลาพูดเนี่ยอย่าสักแต่เอาปากพูด ต้องเอาสมองคิดด้วยว่าคุณนั่งไลฟ์สดอยู่ คุณนั่งไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมที่คุณพูดพูดพูดอ่ะจะพูดเรื่องอะไรก็ตาม มีประโยชน์หมด เพราะคุณไลฟ์สดมันก็เป็นรายได้ มันก็มีประโยชน์คือปึกแท้ ห่านบาบมวลแล้วผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ ฉลาดแต่เรื่องไม่น่าฉลาดอะนะ เรื่องหาเรื่องคนนี่ฉลาด อีหลี จริงๆก็คือเขาเรียกว่าคนพวกนี้หลบเลี่ยง ความเป็นจริงในใจ ในใจรู้ว่ามันมีประโยชน์คุณเครือวันคุณสุมนสวัสดีค่ะนะในใจน่ะด้วยพฤติกรรมจริงๆน่ะนะคุณโอ้ รู้ว่ามันมีประโยชน์ แต่ไม่กล้าพูดไงมันอาย เพราะประโยชน์ที่ได้จากอะไรได้จากการพูดถึงคนโน้นคนนี้ ไม่ได้พูดถึงตัวเอง ก็เลยละอายใจที่จะบอกว่ามันมีประโยชน์ นะแมนบอ ไอคอแทบจะไม่มีลูกกระเดือกขึ้นนะบอคอมันสั้นนะบอแมนบอ นะ ในใจตัวเองรู้ดีว่าสิ่งที่ตัวเองพูดจะเป็นไลฟ์สดจะเป็นคลิปหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันมีประโยชน์หมดแหละ ถ้ามันมีช่อง YouTube ช่องดำช่องแดงอะไรเงี้ย แต่ที่ไม่กล้าพูดว่ามันมีประโยชน์กับตัวเองเนี่ยเพราะว่า มันอาย อะไรวะ มันอายมันอายเว้า นั่งพูดให้คนอื่นแต่ประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง เขาเรียกว่า หน้าเขาเรียกว่านะด้านได้อายอดคนพวกเนี้ย เกลียดตัวกินไข่แต่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง คนพวกเนี้ยหัวด้านหมดพวกเนี้ย <laughs> เอาหัวไถดิน ใช่ไหม อ๋อไปดูค่ะพามันไปดูใครอ้อบอกเดี๋ยวน้ำมนต์บอกว่าวันเสาร์เขาอยากไปดูไอ้ อะไรนะซุปเปอร์แมนอยู่ แต่รู้จะได้ไปหรือเปล่าได้ไป เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาพาไป ประมาณว่าบางคนก็บอกว่า คนที่มองตามองบน ตามองบนโน่นนี่นั่นล็อกแรกล็อกแรกอยู่ มันไว้ใจไม่ได้อะไรวะ คนเราเนี่ยนะบางทีการไว้ใจได้ไม่ไว้ใจได้เชื่อใจได้ไม่เชื่อใจได้ มันไม่อยู่ที่การมองล็อกแรกล็อกแรกหรืออะไรการมองล็อกแรกเนี่ยมันก็มีหลายแบบ แบบนึงมันล็อกแรก เมื่อเวลามันแบบจวนตัวหรืออะไรพวกนี้มันน่าสงสัยมันน่าแบบเอ้ย แต่อีกแบบนึงคือมันเป็น ลักษณะ ทางกายของเขา มาตั้งแต่ไหนแต่ไรสปึกหลายเรียนมาน่ะ เข้าใจอยู่บ่ เป็นคนอาชีพนี้เนี่ยควรจะสังเกตแล้วก็ให้แบบ พูดอะไรให้มันน่าดูน่าฟังหน่อย อาการลอกแรกของคนเราเนี่ยนะมันมีหลายแบบลอกแรกแบบฉุกเฉิน แบบว่าเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลอกแรกด้วยนิสัย ด้วยลักษณะกายของเขา มาตั้งแต่ไหนแต่ไร บักปึ๊ก โอ้ บอกแล้วว่ากินยำมา กินยำมาเนี่ยเพิ่งกินยำมาเนี่ยไม่ได้กินข้าวเลยกินยำเดี๋ยวยำเละเดี๋ยวยำเละ อย่าไปบอก ตรงนู้นตรงนี้มันน่าเชื่อมันต้องดูคนอย่างนี้มันถึงน่าเชื่อนะ ขนาดตัวมันเองยังไม่เชื่อถือตัวมันเองเลย โอ้โห จักไผ่ดอกจักไผ่ดอกย้ำบอกฤทธิ์ย้ำบอกฤทธิ์ประสานมา อะไรอีกอะไรอีก บอกประมาณว่า เห็นแวบๆนะเห็นแวบๆไอ้เรื่องอะไรนะ ใครโทรมาใครโทรมาอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่พูดหรอกในโซเชียลเขาไม่พูดหรอก โน่นถ้ามึงแน่จริงก็เอาไปพูดข้างบนนั่นสิอะไรประมาณเนี้ย แสดงว่า คุณนายไม่เล่าให้ฟังใช่ไหม ว่ามันอยู่ข้างบนแล้ว ไอ้ หัวทุยดิน โอ้ยไอ้กอสันมาต่อ ไอ้คนไม่น่าคบ หัวเกาะคอชั่น ไม่รู้อะไรเลยแสดงว่าเขาไม่เล่าอะไรให้ฟังเลยนะ ไม่อยากจะบ่นใครจริงๆเลยแต่ว่าเสียดายความรู้ เสียดายความรู้ เสียดายหน้าตาเหมือนจะ ฉลาดแต่จริงๆก็ฉลาดอยู่แต่มันเสียอย่างเดียวมันแกมโกงไปด้วย ไอ้คนประเภทนี้ไม่น่าไว้ใจ เข้าใจอยู่บ่ ต่อหน้าเราพี่ทำงานพี่รับหลังโทรหาฝั่งตรงข้ามไอ้น่าไว้ใจ ไอ้ ไอ้อามา ไอ้น่าไว้ใจ แหมมองบนตาเล็กๆไปไม่น่าไว้ใจ ตัวเองอะน่าไว้ใจเหลือเกินจัดจะ พี่อย่างนี้อย่างนี้นะ วางสายจากลูกความปั๊บปั๊บ ต่อสายถึงฝ่ายตรงข้ามลูกความปั๊บ โอ้โห ไอตัวเงินตัวทอง แม่ อย่าให้พูดนี่น้อย กินยำมาวันเนี้ย กินยำมา เอาอะไรอีกมีแต่คนโง่อ่ะที่จ้างมึงนะเข้าใจหรือเปล่า มันมีอยู่คนโง่คนหนึ่งอ่ะที่จ้างมึงอยู่นะ พยายามแนะเท่าไหร่มันก็ไม่เชื่อ มันก็ มันไปด้วยกันนั่นแหละ แหม อย่าให้พูด อยู่ใครอยู่มันน่ะมันอยู่ไม่เป็นบอก ไม่เป็น โอ้ มันจะพูดอะไรไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ พูดทำไมตอนนี้ไม่มีประโยชน์ก็พูดหาเงินหาทองเหมือนที่มึงพูดไง มึงนั่งไลฟ์นั่งไลฟ์อยู่เนี่ยมึงหาทำอะไรก็หาเงินหาทองคุยกับ FC ค่ารถค่าน้ำมันค่ารถค่าน้ำมันอยู่น่ะ มีประโยชน์ไหมมีกับใครมีกับตัวมึงอะ เออเราก็เหมือนกัน เราก็เหมือนกันเราก็นั่งพูดคุยในคลิปเนี่ยเล่านิทานไปเปื่อยไปเรื่อยเล่าแล้วละครไลฟ์สดพูดไปเรื่อยไร้สาระไปเรื่อย เพื่ออะไรเพื่ออะไรได้เพื่อมี FC มากดไลค์ให้ เข้าใจหรือเปล่า ป้านั้นเป็นคนเปิดเผยนะ นั่งไลฟ์สดนั่งพูดนั่งทำคลิปเพื่ออะไร เพื่อรายได้ เป็นประโยชน์เข้ากับตัวเองอันนี้กล้าพูดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราพูดเรื่องของเราไง แต่บางคนอ่ะเอาเรื่องคนอื่นไปพูด แล้วก็เอาตังเข้ากระเป๋าตัวเองเฮ้ยประโยชน์อยู่ตรงไหนไม่กล้ารับอาย พูดเรื่องเขาแต่เอาตังเข้ากระเป๋าตัวเอง อายไง